ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่เจียวนะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยนะ แต่วันนี้เราจะ ใส่ พริกนะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีใบโหระพากับใบกระเพรานะ ใครจะใส่แต่โหระพาก็ได้ แล้วแต่เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมกับ หอมแดงซอยเนาะ เดี๋ยวไปทำกันเลย ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะ ซอสปรุงรส ใครจะใส่น้ำปลาก็ได้นะ ใส่พริกลงไปเลย เนี่ยใส่ต้นหอมกับหอมแดงซอยลงไป ใส่มะเขือเทศ แล้วก็นี่เนี่ย ใบโหระพากับใบกระเพราเนาะ เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะใส่ทั้งสองก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปเจียวไข่กันนะ ตั้งไฟแล้วนะ ก็ น้ำมันร้อนนะไม่ร้อนมากนะ ลงไปเลย ก็เสร็จแล้วนะ วันนี้กับเมนูง่ายๆ เนาะ ไข่เจียวใส่สมุนไพรเนาะ ใส่ใบโหระพากับใบกะเพรา หอมนะ ไปลองทำกันดูนะ กินตอนร้อนๆ เนาะ วันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย